สวัสดีจ้า มาพบกับเตี้ยน้อยพาแซ่บเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหอยโข่งเด้อค่ะ ที่เลี้ยงไว้ มาอัปเดตค่ะว่าผ่านไปแล้ว 1 อาทิตย์สิเป็นจั่งใด ไข่สิออกเป็นหอยหรือยัง นั่นเด้ค่ะ ยังเป็นไข่อยู่ ทันได้ใหญ่ ทันได้เป็นหอย เนี่ย พอไข่แล้ว แม่หอยก็สิเริ่มออก นี่เด้อค่ะ แต่กี้กกไข่ไว้เดะ บัดทีนี้เริ่มสิออกจากไข่แล้วค่ะ มีบางหน่วยเด้อค่ะ ออกจากไข่ไปแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ เหลือแต่ไข่ บ่ทันได้กลายเป็นหอยอยู่ค่ะ นี่ส่วนมากเนี่ยค่ะ จะอยู่ในดินพู้นน่ะค่ะ นั่น มักขี้ดินเนาะ หลบอยู่ในดินเด้อค่ะ ในน้ำนี่บ่ค่อยมีเด้อค่ะ นี่ค่ะ ก็สิมีสาหร่ายเอาไว้ให้กินนี่ หัวอาหารปลา นี่แหละค่ะ แล้วก็ผักตบนี่แหละ นี่ค่ะ ไปเบิ่งในน้ำ ในน้ำนี่จะบ่ค่อยมีเลยล่ะค่ะ ส่วนมากสิอยู่ในนี่ ในขี้ดินพู้นน่ะ เห็นบ่ค่ะ จักออกหากินยามใดเดะ เดี๋ยวสิเอาจับให้เบิ่งค่ะ ว่าสิหน่วยใหญ่ส่ำใด ก็มีคละกันไปเนาะ น้อยใหญ่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แต่ก็อยู่ในหน่วยเดียวกันนี่ล่ะ หอยนี่ นี่ค่ะ พู้น พู้นนะคะ ไข่ เสี่ยงไว้ก่อน ไปลอยแม่มา ค่ะ เคยเลี้ยงหอยจุ๊บ หอยขมเนาะค่ะ อยู่ในกะละมังนี่ล่ะ กะละมัง แต่ว่าอยู่ได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ตายเด้ค่ะ บ่รู้ว่าเป็นเพราะบ่ได้พักน้ำบ่ เพราะว่าใช้น้ำประปา แล้วก็สิบ่มีดินแหม บ่มีดิน บ่มีดินให้เขาอยู่จั่งซี้แหมค่ะนี่ ก็มีแต่น้ำกับมีสาหร่าย ส่ำนั้นล่ะค่ะ ก็เลยสิเป็นเทิงจั่งใดล่ะเนาะ บ่มีหม้องหลบหม้องซ่อนจั่งซี้แหม นี่ อันนี้เริ่มไข่ เห็นไข่แล้วค่ะ บ่รู้ว่าจักสัปดาห์เนาะ จั่งสิใหญ่แหม นี่ค่ะ กระชังก็บ่ใหญ่ดอกค่ะ ส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าก็มีหลายกระชังอยู่ เพื่อสิขยายให้หอยน้อยเนาะ ออกไปอยู่ต่างหาก นี่ค่ะ เบิ่ง ตอนที่แรกนี่สิอยู่แบบว่าปิดไข่ไว้มิดเลยเด้ค่ะ บัดนี้เริ่มสิออกจากไข่แล้วเนาะ เริ่มออกจากไข่แล้วเด้ ก็สิกกไข่อยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ เพื่อให้เขามีความอบอุ่นล่ะเนาะ ไข่นะ ก็สิคือจั่งไก่นี่แหละเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้ขอฝากการเลี้ยงหอยไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีก อาทิตย์หน้าสิเป็นจั่งใด นี่ค่ะ จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เตี้ยน้อยพาแซ่บแหน่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ